หนูอายุหกสิบสองหนูประเมินให้ตัวเองนะถ้าวันนี้ผ่านเข้ารอบได้แค่หกสิบห้าหนูคิดว่ากรรมการไม่ใช้เพราะน้องแป้งปิ่นอะดูมีคุณภาพมากกว่าตัวหนูอีก
ผมอายุยี่สิบเก้าแล้วครับ ผมก็เพิ่งมีโอกาสกลับมาเดินตามความฝันครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสายไปหรือเปล่าครับพี่ แต่พี่เคยฟังเพลงนี้ป่ะครับ อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำวงอ่ะพี่ มันจะมีท่อนหนึ่งเขาบอกว่า กระด่างกระดำจากเม็ดดินเม็ดทรายอ่ะพี่ ผมไม่อยากเป็นดินเป็นทรายแล้วอะพี่ ผมอยากเป็นดาวอะพี่ ให้ผมไปเถอะนะ ผมจะทำให้ดีที่สุดเลย โชว์ต่อไปพี่เห็นผมแน่ เจอกันเลยครับ สวัสดีครับ
คุณจะเลือกใช้หรือไม่ครับ ใช้หรือไม่ครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ครับโอ้โห แสดงความยินดีด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าน้องฮอนด้าครับเข้าสู่รอบต่อไปเชิญบนสแตนครับ กรรมการคนต่อไปครับคุณกรณ์อัตตาครับ